สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ 27 October นะคะ เริ่มต้นที่ Time Frame Daily เหมือนเดิมนะคะ วันนี้มุมมองที่ Daily นะคะ ราคาอยู่ที่เดิมเลยเมื่อวานที่เราวิเคราะห์นะคะ แบบกระชากขึ้นกระชากลงแล้วก็กลับมาอยู่ที่เดิมเวลาเดิมนะ แสดงว่ามัน sideway นั่นเองนะคะ แต่ว่าเป็นกรอบ sideway กว้าง มุมมองที่ Daily นะคะ วันนี้ก็ยังเป็นที่เดิมนะคะ คือแถวแถว resistance ที่ 1933 กับ support ที่ 1882.30 นะคะ แล้วก็มุมมองของมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมเมื่อวาน เทรนเป็นขาขึ้น แต่ว่าวันนี้นะคะ แรงซื้อดูมีการโงหัวขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ แต่ว่ามันยังน้อยอยู่นะ คือมันมีนะคะ แต่มันน้อยมาก แล้วก็แรงขายนั้นไม่มีนะคะ ที่ Time Frame Daily เพราะฉะนั้นถ้าเป็นมุมมองใหญ่ที่ Daily คือตอนนี้ดูแรงซื้อจะยังมีอิทธิพลมากกว่าแรงขายนะ แต่ว่าเดี๋ยวไปเช็ค Time Frame ย่อย เพราะว่าข้างล่างอะราคาเองนะ ยังไม่มี Blue Dot นั่นเอง ถ้าเป็นมุมมองใหญ่ก็คือมองว่ามันมีโอกาสที่จะลงมา test 1882.30 ได้อยู่นั่นเองค่ะ มาเช็คที่ Time Frame H4 นะคะ ที่ Time Frame H4 ล่าสุดคือ ราคาเมื่อวานมีการยืนเหนือ 1902 แล้วก็ปรับตัวขึ้นไปนิดนึง แล้วก็ไปติดอยู่ที่ยังไม่ถึง 1914 นะคะ เมื่อวานเราเล็งไว้ที่ 1914 แต่ว่ามันขึ้นไปแถว 1910 แล้วมันก็กลับลงมานะคะ มีสัญญาณ red dot แล้ว แล้วทีนี้ก็จะมองว่ามันจะกลับลงมาข้างล่างจริงหรือเปล่า หรือว่ามันเกิดจากอะไรนะคะ คือตอนนี้มันมีสัญญาณ red dot ข้างบนแล้วล่ะนะคะทุกคน แล้วก็เทรนนะ ก่อนหน้านี้มีแบบงุ้มเป็นขาขึ้นนิดนึงนะคะ แต่ว่าณปัจจุบันเองตอนนี้แรงซื้อมันพักตัวแล้ว แล้วก็แรงขายนั้นก่อตัวมานะคะ แต่ว่ายังน้อยอยู่นะ คือมันก็มาระดับหนึ่งแหละ แต่ว่ามันยังไม่เต็มนะคะ คือมันยังไม่ตัดลบ100 แต่ก็เหมือนกับว่าปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะคะ แล้วทีนี้มันจะเป็นลักษณะว่าเฮ้ยมันจะกลับลงหรือยังหรือว่ายังไงนะคะ ถ้าเป็นมุมมองที่ Time Frame H4 ตอนนี้ก็เห็นข้างบนเนี่ย มันก็มองได้ว่ามันอาจจะปรับตัวลงมาระดับหนึ่ง แต่ว่ามันมีจุดตัดสินใจคือที่เดิมนะคะ เมื่อวานที่เราเล็งไว้คือแถวแถว 1902 เนาะ เป็น resistance สำคัญ แล้วก็เป็นตัวชี้วัด เขาเรียกว่าอะไร ตัวผ่านแดนสำคัญนะคะว่ามันจะขึ้นต่อไปถึง resistance ถัดไปไหม หรือว่ามันจะกลับลงมา test support สำคัญนะคะ ตอนนี้มันก็ยังกึ่งๆอยู่ เพราะว่ามันเริ่มหย่อนขาลงมา แต่ว่าแท่ง 4 ชั่วโมงมันยังไม่จบ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตัดสินมันนะคะ แต่มุมมองใหญ่คือมันเห็น red dot แล้วจริงๆ มันก็อยากจะกดให้ลงไป test support สำคัญข้างล่างแถวๆ 1891.03 กับ 1882 นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเราดูสัญญาณ overbought oversold นะคะ มันก็เหมือนเดิมเลยเมื่อวานนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปเช็คย่อยกว่านี้ที่ H1 นะ ที่ Time Frame H1 นะคะ จะเห็นชัดเจนขึ้นว่าตอนนี้ราคาเริ่มสร้างกรอบราคาย่อยนะคะ ทุกวันเวลานี้มันจะเริ่มสร้างกรอบราคาย่อย ตอนนี้ติดอยู่ที่ resistance ย่อยที่ 1910.25 นะคะ แล้วก็เริ่มสร้าง support ย่อยที่ 1898.74 นะ แล้วตอนนี้มีสัญญาณ blue dot แล้ว เพราะฉะนั้นน่ะ มันก็มีโอกาสสูงที่มันจะลงมา test 1898.74 นะคะ แต่ตัวชี้วัดว่ามันจะผ่านหรือเปล่าเนี่ยเราต้องตามดูอีกทีนะคะ เพราะว่ามันมีสัญญาณ blue dot มาแล้วนั่นเองนะคะ เพราะถ้ามันไม่ผ่าน 1898 มันมีโอกาสที่จะไม่หลุด 1902 ได้ พอมันไม่หลุด 1902 เนี่ย มันจะคือก่อนหน้านี้มันเคยยืนแท่งขึ้นไปข้างบนเกือบถึง resistance ใหญ่ ถ้ามันไม่หลุดตรงนี้ มันมีโอกาสหรือตรงนี้มันมีโอกาสที่จะขึ้นไป test resistance นี้ได้ใหม่อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้คือแบบยังเป็นจุดวัดใจอยู่ว่าจะเป็นขาลงดีไหม หรือว่าจะ turn ไปเป็นขาขึ้นก่อนนะคะดูเทรนนะที่ time frame H1 นะคะ คือ turn ลงมาเป็นขาลงแล้ว แล้วก็แรงขายมาเต็มเลยนะคะ แล้วก็แรงซื้อนั้นก็ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็อยากจะลงมาทดสอบ 1898 อยู่ แต่ว่าให้ตามดูอีกทีว่ามันจะผ่าน support นี้ไหม เพราะว่ามันเริ่มมี blue dot มาแล้วนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวขอดูย่อยกว่านี้อีกนิดนึงที่ 30 นะ ที่ 30 จะคล้ายๆกับที่ H1 นะ คือมี blue dot มานะคะ แล้วเริ่มเข้าใกล้ support ย่อย เทรน turn เป็นขาลง แล้วก็สัญญาณเทรน CCI บ่งชี้ว่าแรงขายมาเต็มแรงซื้อไม่มีนะคะ แต่ถ้าเราดู overbought oversold อ่ะ คือ มันยังขึ้นไม่สุดนะ มองว่า 30 ยังขึ้นไม่สุดนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันเป็นดอกสีขาวใช่ไหม แล้วมันขึ้นไปสร้างดอกสีเหลือง มันยังไม่เป็นสีขาวข้างบนอ่ะ ก็เลยมองว่าถ้ามันไม่ผ่าน 1898 มันมีโอกาสที่จะขึ้นไป test 1914 เพื่อที่จะสร้างดอกสีขาวก่อน แล้วหลังจากนั้นค่อยมาดูกันนะคะ มาที่ M15 นะ M15 ก็เหมือนกัน ตอนนี้balance กันแล้วเป็น 2 สีนะ แล้วก็มันจะคล้ายๆที่ M30 คือข้างล่างมีสีขาว ข้างบนยังไม่มีนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้มุมมองนี้ก็จะมองว่า ให้รอดูหลังจบแท่ง 4 ชั่วโมงก่อนนะคะว่าราคานะคะจะเปิดใต้ 1902 ไหวหรือเปล่า หรือว่าทะลุ support ย่อยนี้ไหม 1898 นะคะ ถ้ามันทะลุแล้วราคาปรับตัวลงใต้แนวนี้ได้นะคะ มันมีโอกาสที่จะลงไปทดสอบ support ที่ 1891.03 นะคะ เพราะว่าตอนนี้เทรนด์มันเริ่มที่จะย้อยลงมาเป็นขาลง แล้วก็มีตัวกดดันข้างบนแล้วด้วย แล้วก็อาจจะลงไปทดสอบได้ถึง 1882.30 อันนี้คือเคสที่ 1 และเคสที่ 2 ถ้ามันไม่หลุดนะคะ มันมีโอกาสที่จะขึ้นไป test 1914 ได้อีกรอบนึง แล้วหลังจากนั้นมันอาจจะกลับลงมาใหม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเริ่มมีสัญญาณกดดันมาแล้วนั่นเองนะคะ อันนี้คือมุมมองของกี้คนเดียวนะ แต่คนอื่นจะพิจารณายังไงนั้นก็ลองใช้วิจารณญาณตัวเองประกอบด้วยนะคะ แล้วกรอบนะคะที่มันยังวิ่งอยู่ก็ยังเป็นกรอบเดิมเมื่อวานนะคะ ก็คือระหว่าง 1914 กับ 1891 แล้วก็ support สำคัญนะคะ กี้บอกไปแล้วเหมือนเมื่อวานเป๊ะเลย คือถัดจาก 1891 ก็จะเป็น 1882 แล้วก็ต่ำกว่านั้นก็คือแถวแถว 1873 ถึง 1874 นะคะ แล้วก็ resistance สำคัญนะคะ ถัดจาก 1914 ขึ้นไปก็จะเป็น 1925 แล้วก็ที่แข็งแกร่งในช่วงสัปดาห์หลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือ 1993 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตามดูก่อนเหมือนที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะคะ อย่าลืมติดตามข่าวสารประกอบด้วยนะ เพราะว่าไอ้ตัวของ stimulus นี่ก็มีข่าวออกมาเรื่อยๆอยู่นะคะ ถึงจะไม่เคาะแต่ก็แบบว่าสร้างความปั่นป่วนกับตลาดได้ระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ แล้วมันใกล้โค้งสุดท้ายเลือกตั้งด้วยนะคะระมัดระวังกันด้วย สวัสดีค่ะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ